ฟุฟุฟุเอียด หยุดก่อน เอ๊ะ เอียด ข้ายอมแล้ว ข้าจ่ายให้แล้ว เดี๋ยวให้สู้ เดี๋ยวให้หยุด อะไรของเจ้ากันเนี่ย ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่ง และตอนนี้อาวุธของข้าก็พังไปแล้ว เจ้านี่มันแน่จริง ใช้ตัวเปล่าสู้กับคนที่มีอาวุธ ข้ามีหอกสุริยาแท้ๆ แต่ยังเอาชนะเจ้าไม่ได้ แต่ก็แค่ในตอนนี้เท่านั้นนะ ข้าขอไปฝึกฝนเพิ่ม เจ้าต้องแพ้ข้าแน่ๆ รอข้าก่อนนะ ที่ข้าพูดมาทั้งหมด ข้าไม่ได้ยอมแพ้ให้แก่เจ้าหรอกนะ แต่เพียงแค่เจ้ารอข้าสักหน่อย แม้ข้าดึงดันที่จะสู้ต่อไป อาจจะทำให้ความหล่อของข้าสั่นคลอนนี่เงินรางวัลที่เจ้าชนะ เงินเพียงเท่านี้เพียงพอที่จะรักษาพวกเจ้าทุกคนได้ งั้นข้าไปละ อย่าลืมวันนี้ล่ะ ไอ้หมัดพิฆาต ข้าหวังเทียนหาว จำชื่อข้าไว้ ข้าจะกลับมาใหม่ ไปฝึกเพิ่มก่อนกู พวกเจ้าเป็นอะไรไหม ข้าต้องขอบคุณท่านมากๆเลยจริงๆ ที่มาช่วยพวกเราในครั้งนี้ หากท่านไม่มาทันเวลา พวกเราคงจะโดนเจ้านั่นใช้หอกตีจนตายเลยล่ะ เจ้านั่นแข็งแกร่ง ข้าคาดไม่ถึงว่าจะมีคนระดับนี้อยู่เบื้องหลังกลุ่มหลุนชุย หวังเทียนห้าวเขาไม่ได้เป็นแค่คนของกลุ่มหลุนชุยเท่านั้น เขาถือเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ของผู้ฝึกตนจินกัง หากท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการประลองระหว่างหอฝึกตนทั้งสี่ ท่านจะได้เจอกับเขาอีกครั้งเป็นแน่นอน เอ๊ะ การแข่งขันปีที่แล้วเพียงเขาเพียงคนเดียว เขาเอาชนะหอผู้ฝึกตนทั้งหมด เขาเลยถูกเรียกว่าอันดับหนึ่งแห่งเมืองเฟิง นี่เราต้องสู้กับมันอีกครั้งงั้นเหรอ หากเขาใช้พลังสายเลือดพิเศษ เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ แต่กันนั้นที่ขึ้นชื่อว่าอันดับหนึ่งยังต้องพ่ายแพ้ให้กับท่าน หากมีท่านอยู่ในนิกายของเรา พวกเราต้องยิ่งใหญ่แน่ๆในอนาคต ท่านพี่ชิข้าอยากจะให้ท่านขึ้นมาเป็นหัวหน้าจิ้งจอกทมิฬท่านว่ายังไง เอ๊ะ คงไม่ได้หรอก ข้าขอโทษด้วยนะ แม้แต่ข้าจะรู้สึกสนุกกับการทำธุรกิจในครั้งนี้ แต่เป้าหมายของข้านั้นยังอีกยาวไกล เพราะเหตุนั้นข้าจึงไม่สามารถรับข้อเสนอของพวกท่านได้ ท่านพี่ชื้อได้โปรดคิดให้ถี่ถ้วนอีกครั้งด้วยเถอะ ข้ารู้ว่าท่านมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่การที่ท่านจะเดินบนเส้นทางนั้นน่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ แต่ถ้าหากท่านรับข้อเสนอของข้า คนมากกว่า100จะติดตามท่าน ข้าให้ความร่วมมือเจ้าได้จนกว่าจะได้รับการทดสอบพลังสีของตัวข้า เจ้าอย่าได้พูดอีกเลย อย่าทำให้ข้าลำบากใจไปมากกว่านี้เลย เงินนั่นเจ้าเก็บไว้เอาไว้รักษาคนที่ได้รับบาดเจ็บเถอะนะ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ เป็ดนรกแปลมังงะด้วยนะครับ ไปแล้ว